หญิงออสเตรเลียเชื้อสายไทยคนนี้ พูดภาษาไทยได้คล่องอย่างไม่น่าเชื่อแต่เมื่อเธอก้าวเข้าสู่ห้องนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนขนลุกจนแทบหยุดหายใจความลับที่ถูกซ่อนไว้หลายปีกำลังจะถูกเปิดเผย คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด หญิงสาวชาวออสเตรเลียเชื้อสายไทย ยืนอยู่กลางห้องประชุมขนาดใหญ่ แสงไฟสีขาวสว่างจ้าส่องลงมาจากเพดาน ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอเพียงคนเดียว หัวใจของเธอเต้นแรง เสียงในห้องเงียบกริบจนได้ยินเสียงลมหายใจ เธอยิ้มอย่างมั่นใจ ก่อนเอ่ยประโยคแรกเป็นภาษาไทยชัดเจนราวกับคนเกิดที่นี่ เสียงของเธอก้องกังวานไปทั่วห้อง ทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความภาคภูมิใจ บางคนยกมือปิดปากด้วยความประหลาดใจ ดวงตาหลายคู่เริ่มมีน้ำตาคลอ แต่ในมุมหนึ่งของห้อง ชายร่างสูงยืนพิงผนังเงียบๆสายตาของเขาไม่เหมือนคนอื่น เขามองเธอด้วยแววตาคมกริบราวกับจับผิด หญิงสาวรู้สึกเหมือนลมหายใจเริ่มติดขัด ฝ่ามือเริ่มชื้นด้วยเหงื่อเย็น กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมากับลมจากเครื่องปรับอากาศ แต่กลับแฝงด้วยกลิ่นคาวโลหะที่เธอไม่รู้ว่ามาจากไหน เสียงฝีเท้าดังขึ้นช้าๆก้องสะท้อนในความเงียบ ทุกคนหันมองชายร่างสูงที่ก้าวเข้ามา แต่เขาไม่มองใครนอกจากเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก สายตาของเขาเต็มไปด้วยบางอย่างที่อ่านไม่ออก เขายิ้มมุมปากเล็กน้อย ก่อนพูดประโยคสั้นๆที่ทำให้ขนลุกทั้งห้อง เธอจำฉันได้หรือเปล่า เสียงทุ้มต่ำของเขาเหมือนกระซิบใกล้หู แต่กลับดังชัดเจนในความเงียบของห้อง หญิงสาวนิ่งค้าง ความทรงจำบางอย่างแล่นวาบขึ้นมาเหมือนภาพฝันร้าย เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว หัวเข่าอ่อนจนเกือบล้ม แสงไฟเหนือศีรษะสั่นไหวเล็กน้อย ราวกับห้องทั้งห้องกำลังหายใจร่วมกับความตึงเครียดนี้ เสียงลมหายใจของผู้คนเริ่มดังขึ้น แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด กลิ่นคาวโลหะชัดขึ้น จนหญิงสาวรู้สึกคลื่นไส้ ชายร่างสูงก้าวเข้ามาอีกก้าว เงาของเขาทอดทับร่างเธอจนมิด ในดวงตาของเขามีประกายแปลกประหลาด ทั้งอบอุ่นและเย็นเยียบในเวลาเดียวกัน เธอกัดริมฝีปากแน่น แต่ไม่สามารถละสายตาไปจากเขาได้ ความทรงจำเมื่อหลายปีก่อนเริ่มชัดขึ้น คืนฝนตกที่เธอพยายามลืมมาตลอดชีวิต เสียงฝนกระหน่ำดังในหัว ภาพถนนมืดมิดที่เปียกชุ่มด้วยน้ำฝนผุดขึ้นตรงหน้า เธอเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่กลางถนน เปียกปอนและนิ่งสนิท หัวใจของเธอในวันนั้นเต้นไม่เป็นจังหวะ มือที่จับพวงมาลัยสั่นไหว แสงไฟหน้ารถส่องให้เห็นใบหน้าชัดเจน ใบหน้าที่กำลังมองตรงมาที่เธอในตอนนี้ ในห้องประชุมเสียงฝนในความทรงจำยังไม่หยุด เหมือนทุกหยดตกกระทบลงบนผิวหนังจริงๆชายร่างสูงยิ้มช้าๆดวงตาของเขาไม่กระพริบ คืนนั้นเธอหนีไป เสียงของเขานุ่มนวลแต่เย็นจนขนลุก หญิงสาวรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าหายไป อากาศรอบตัวแคบลงจนแทบหายใจไม่ออก คนรอบข้างเริ่มมองหน้ากันอย่างงุนงง แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถาม เธอพยายามก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่หลังไปชนกำแพงเย็นเยียบ เสียงฝนในหัวดังขึ้นเรื่อยๆและครั้งนี้มีกลิ่นคาวโลหะเข้มข้นกว่าที่เคย เธอหลับตาแน่น หวังว่าภาพเหล่านั้นจะจางหายไป แต่ทันทีที่ลืมตาขึ้น ชายร่างสูงก็ยืนใกล้จนแทบสัมผัสได้ถึงลมหายใจ ดวงตาของเขาจับจ้องลึกเข้าไปในจิตใจเธอ เหมือนกำลังค้นหาความลับที่เธอซ่อนมาตลอด เธอคิดว่าฉันจะลืมได้หรือ น้ำเสียงนั้นราบเรียบ แต่แฝงด้วยแรงกดดันที่ทำให้ขาเธอสั่น รอบห้องเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของเธอ เต้นแรงเหมือนจะฉีกอกออกมา มือของเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในผิว ความเจ็บปวดเล็กๆกลายเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ยึดเธอไว้กับปัจจุบัน ชายคนนั้นก้มลงเล็กน้อย กระซิบชิดใบหูราวกับเป็นคำสั่ง ครั้งนี้เธอหนีไม่ได้อีกแล้ว ลมหายใจของเขาอุ่น แต่ไหลเวียนด้วยกลิ่นเย็นเยียบของความตาย หญิงสาวตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนเสียงดังเหมือนกลองรบ และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอได้ยินเสียงบางอย่างขยับอยู่ข้างหลังเธอ เสียงนั้นแผ่วเบา แต่แหลมคมพอให้สัญชาตญาณของเธอเตือน เหมือนผ้าถูไปบนพื้นกระเบื้อง แล้วหยุดลงอย่างกระทันหัน ลมหายใจของเธอขาดห้วง ขนลุกซู่ไปทั่วสันหลัง เธอพยายามเหลียวมอง แต่เงามืดที่ทอดจากมุมห้องปกปิดทุกสิ่งไว้ ชายร่างสูงยังยืนใกล้ ดวงตาของเขาเป็นประกายเหมือนรู้อยู่แล้วว่าอะไรซ่อนอยู่ตรงนั้น เสียงขยับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก หัวใจเต้นแรงจนเสียงก้องในหู จู่ๆไฟเหนือศีรษะก็กระพริบ แสงสว่างสลับมืดเหมือนห้องกำลังเต้นตามจังหวะหัวใจเธอ ในเงามืดด้านหลัง ร่างบางๆเริ่มเคลื่อนออกมาอย่างช้าๆ และสิ่งแรกที่เธอเห็น คือมือที่เปื้อนเลือดหยดลงบนพื้นทีละหยด หยดเลือดกระทบพื้นเป็นจังหวะ ดังชัดในความเงียบของห้อง กลิ่นคาวเข้มข้นลอยกระจาย แทรกเข้าไปในลมหายใจจนแทบสำลัก หญิงสาวเบิกตากว้าง ขาแข็งจนไม่อาจขยับหนี ร่างนั้นก้าวออกมาจากเงามืด เผยให้เห็นใบหน้าซีดเผือดและดวงตาไร้แวว เสื้อของเขาเปียกชุ่ม รอยเลือดกระจายเป็นลวดลายบนผ้า เสียงฝีเท้ากลากลากดังยาว เหมือนทุกก้าวถูกดึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น ชายร่างสูงยังคงมองหญิงสาว ริมฝีปากโค้งขึ้นอย่างพอใจ เธอจำเขาได้ใช่ไหม น้ำเสียงของเขาทั้งเย็นและเฉียบคม หญิงสาวหายใจถี่ ภาพจากคืนนั้นแล่นย้อนกลับมาอีกครั้ง ฝนที่สาดกระหน่ำ แสงไฟหน้ารถที่สว่างจ้า และร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่บนถนนตรงหน้าเธอ หัวใจของเธอกระแทกแรงจนเจ็บอก เสียงฝนในความทรงจำดังประสานกับหยดเลือดที่ร่วงลงพื้นในตอนนี้ มือของร่างซีดเผือดเริ่มยกขึ้น ช้าแต่มั่นคงราวกับมีจุดหมายเดียว ปลายนิ้วชี้ตรงมาที่เธอ ดวงตาที่ไร้แววนั้นกลับทำให้รู้สึกเหมือนมีบางอย่างจ้องมองจากข้างใน ลมหายใจของเธอขาดช่วง ร่างกายแข็งค้างไม่ต่างจากรูปปั้น ชายร่างสูงก้าวมาใกล้อีกเพียงครึ่งก้าว เงาของเขากับร่างซีดเผือดซ้อนทับกันพอดี คืนฝนตกเธอขับรถผ่าน คำพูดของเขาชัดถ้อยชัดคำ เหมือนมีดที่ค่อยๆกรีดลงบนผิวใจ ความเย็นแล่นขึ้นจากส้นเท้าสู่กระดูกสันหลัง มือของเธอสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ร่างซีดเผือดเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ เลือดหยดลงจากปลายนิ้วเป็นเส้นยาวบนพื้น และในวินาทีนั้น ไฟทั้งห้องก็ดับสนิท ความมืดกลืนกินทุกสิ่งในชั่วพริบตา เสียงสูดหายใจแรงของผู้คนดังระงม ผสมกับเสียงฝีเท้าลากช้าที่ใกล้เข้ามา หญิงสาวพยายามหันไปมองรอบตัว แต่ดวงตาเห็นเพียงความว่างเปล่า มีเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่ดังเหมือนกลองเตือนภัย กลิ่นคาวโลหะยิ่งรุนแรง แสบจมูกจนรู้สึกคลื่นไส้ เหมือนทุกลมหายใจถูกบังคับให้กลืนเลือดลงไป ฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าเธอ ความเย็นแผ่ซ่านขึ้นตามผิวหนัง เหมือนยืนอยู่กลางพายุฝนในคืนหนาวที่สุด ทันใดนั้น บางสิ่งเย็นเฉียบก็แตะลงบนมือเธอ ชื้นแฉะ หนัก เธอกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ นิ้วมือค่อยๆขยับรับรู้ถึงผิวที่หยาบกร้าน และเส้นผมเปียกชื้นที่พันรอบข้อมือเธอ เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู แผ่วเบาแต่ชัดเจนจนไม่อาจปฏิเสธได้ ฉันตามหาเธอมานานแล้ว หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ร่างกายเย็นชืดเหมือนถูกดึงวิญญาณออกไปทีละน้อย เสียงกระซิบนั้นยาวนาน ราวกับลมหายใจของคนที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ นิ้วเย็นเฉียบเริ่มเลื่อนขึ้น และไปตามท่อนแขนของเธอ ช้าและจงใจให้เธอรับรู้ทุกสัมผัส ในความมืด เธอรู้สึกถึงลมหายใจอีกหนึ่งสาย จากด้านหลังของคอ กลิ่นคาวผสมกลิ่นดินเปียกจากฝนเก่าๆ เหมือนหลุมที่เพิ่งถูกขุดขึ้นมา เธอพยายามกรีดร้อง แต่ลำคอกลับแข็งเป็นหิน มีเพียงเสียงหอบสั้นๆหลุดออกมา แล้วจู่ๆไฟก็กระพริบติดขึ้น เผยให้เห็นร่างซีดเผือดยืนประชิด ดวงตาขุ่นหมองและริมฝีปากที่แห้งแตก ชายร่างสูงยังอยู่ไม่ไกล ใบหน้ายิ้มเย็นเยียบ ราวกับกำลังรอให้เหตุการณ์นี้ดำเนินต่อไป ร่างซีดเผือดค่อยๆเงยหน้า เผยรอยแผลยาวลากจากขมับลงมาถึงคาง เลือดซึมช้าๆราวกับเพิ่งเปิดออกอีกครั้ง เลือดหยดลงบนพื้นเป็นเส้นยาว เสียงหยดกระทบดังชัดในความเงียบ หญิงสาวถอยหลังจนแผ่นหลังแนบกับผนังเย็นเยียบ ไม่มีทางหนีอีกแล้ว ดวงตาของร่างซีดเผือดจับจ้องเธอไม่กระพริบ แววตานั้นเต็มไปด้วยบางสิ่งที่คล้ายความเจ็บปวดปนโกรธแค้น มือที่เปื้อนเลือดค่อยๆยื่นมาทางใบหน้าเธอ ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะผิวแก้ม ราวกับกำลังตรวจสอบว่าคนตรงหน้ายังเป็นคนเดิม เธอ ปล่อยให้ฉันตาย เสียงนั้นแตกพร่าเหมือนหลุดมาจากใต้ดิน หัวใจของเธอกระแทกแรง ภาพในคืนนั้นผุดขึ้นมาชัดเจนทุกวินาที ฝนที่ซัดกระหน่ำ เสียงเบรกดังลั่น และร่างที่ล้มลงตรงหน้าเธอโดยที่เธอไม่หยุดรถ ชายร่างสูงมองภาพนั้นด้วยแววตาพึงพอใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้ ยืนอยู่ข้างร่างซีดเผือดราวกับเป็นพวกเดียวกัน แล้วเขาก็พูดช้าๆ ชัดเจนทุกคำ ถึงเวลาที่เธอต้องชดใช้ หญิงสาวสั่นสะท้าน ลมหายใจติดขัดเหมือนอากาศถูกดูดออกจากห้อง ฝ่าเท้าเย็นเฉียบเมื่อเลือดหยดลงใกล้ๆ กลิ่นคาวหนาหนักจนเหมือนซึมเข้าไปในผิว ร่างซีดเผือดขยับเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าลากครูดกับพื้นกระเบื้องดังแสบหู มือที่เปื้อนเลือดเอื้อมมาจับข้อมือเธอ แรงบีบแน่นราวกับโซ่เหล็ก ความเย็นไหลผ่านผิวเข้าไปถึงกระดูก หญิงสาวพยายามดึงมือกลับ แต่เหมือนกำลังสู้กับแรงที่ไม่มีวันหมด ชายร่างสูงก้มลง กระซิบชิดใบหูเธออีกครั้ง เขารอเธอมานานมาก ในจังหวะนั้นเอง ร่างซีดเผือดค่อยๆโน้มหน้าเข้ามาใกล้ จนเธอมองเห็นดวงตาที่ขุ่นมัวเต็มไปด้วยความมืดมิด และทันทีที่ริมฝีปากแตกแห้งของมันขยับ เสียงคลื่นต่ำๆดังออกมา เหมือนเสียงโซ่กำลังถูกลากขึ้นมาจากใต้ดิน เสียงคลื่นนั้นก้องสะท้อนในอก เหมือนแรงสั่นสะเทือนแผ่ผ่านพื้นขึ้นมาถึงกระดูก หญิงสาวตัวแข็ง ความเย็นซึมเข้าสู่หัวใจจนรู้สึกชา สายตาของร่างซีดเผือดไม่ละไปจากเธอ ขณะที่มุมปากค่อยๆยกขึ้น เผยฟันที่เปื้อนคราบเลือดดำคล้ำ โซ่ที่ได้ยินกลับปรากฏอยู่ในมือมันจริงๆ เหล็กเย็นเป็นเงาวาวสั่นไหวเล็กน้อยราวกับมีชีวิต ชายร่างสูงเอื้อมมือมาจับปลายโซ่อีกด้าน สายตาเต็มไปด้วยความพึงพอใจลึกซึ้ง คืนนี้เธอจะไปกับเรา น้ำเสียงของเขาเรียบและหนักแน่น เหมือนตัดสินชะตาแล้ว เธอส่ายหน้าแรง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวใจเต้นถี่จนหูอื้อ ร่างซีดเผือดดึงโซ่เบาๆ และทุกแรงดึงทำให้ความมืดในดวงตาของมันลุกวาบขึ้น ราวกับกำลังกลืนกินทุกแสงสว่างในห้องทีละน้อย แสงไฟเหนือศีรษะเริ่มกระพริบ แต่ละครั้งที่มืดลงความหนาวก็ยิ่งซึมลึกเข้าไปในกระดูกเธอ โซ่เหล็กขยับคลืดคลาด เสียงมันคล้ายงูโลหะที่เลื้อยเข้ามารัด หญิงสาวพยายามถอยหลัง แต่ผนังเย็นเยียบยังคงปิดกั้นทุกทางหนี ชายร่างสูงก้าวชิดเข้ามา กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นสนิมเหล็กอวนรอบตัวเขา เป็นกลิ่นเดียวกับคืนนั้น เธอหนีมาพอแล้ว คำพูดนั้นเหมือนค้อนกระแทกลงกลางหัวใจ ร่างซีดเผือดก้าวเข้าใกล้อีก เงาของมันซ้อนทับเธอจนมองไม่เห็นอะไรนอกจากความมืด เสียงลมหายใจของมันดังใกล้ อุ่นร้อนแต่แฝงด้วยกลิ่นเน่าเปื่อย เหมือนลมหายใจจากหลุมศพ โซ่ถูกยกขึ้นช้าๆ แสงไฟสะท้อนบนผิวเหล็กเย็นวาบ พร้อมกับแรงดึงที่ทำให้ข้อมือเธอเริ่มชา ข้อมือเธอสั่นสะท้าน เส้นเลือดเต้นตุบๆใต้แรงรัดของโซ่เย็นจัด ความชาเริ่มไต่ขึ้นมาตามแขน เหมือนเลือดกำลังถูกดูดออกไปทีละหยด ดวงตาของร่างซีดเผือดจ้องมองเธอ ประกายความมืดในนั้นค่อยๆก่อตัวจนหนาแน่น ราวกับหลุมลึกที่ไม่มีวันปีนขึ้นมาได้ ชายร่างสูงยืนมองอย่างนิ่งงัน แต่รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังชื่นชมผลงานที่รอคอยมานาน โซ่เหล็กถูกกระตุกแรง เสียงคลื่นกระแทกพื้นดังสะท้อนก้อง ทุกคนในห้องหันมองแต่ไม่มีใครก้าวเข้ามาช่วย หญิงสาวพยายามดึงมือกลับ แต่แรงจากอีกฝั่งเหมือนยึดไว้ด้วยภูเขาหนักมหาศาล จู่ๆไฟในห้องก็ดับวูบอีกครั้ง ความมืดหนาทึบปิดบังทุกสิ่ง เหลือเพียงเสียงโซ่ที่คืบคลานเข้ามาใกล้หัวใจเธอทุกวินาที เสียงโซ่คลืดคลาดใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แต่คราวนี้แฝงด้วยเสียงกระซิบแผ่ว หลายเสียงซ้อนทับกันราวกับมาจากคนมากกว่าหนึ่ง หญิงสาวพยายามเอื้อมมืออีกข้างคลำหาทางหนี แต่พบเพียงผนังเย็นเยียบที่เหมือนจะเต้นเป็นชีพ ลมหายใจเย็นเฉียบพัดเฉียดข้างแก้ม ตามมาด้วยสัมผัสหนักที่ไหล่ นิ้วแข็งกร้านบีบแน่นจนเธอเจ็บแปลบ เสียงหนึ่งดังใกล้หู ต่ำลึกและเต็มไปด้วยแรงโกรธแค้น คืนฝนนั้นเธอทิ้งเราไว้ หัวใจเธอกระแทกแรง ความทรงจำภาพถนนเปียกฝนและร่างที่ล้มลงกลางสายฝนชัดขึ้นจนแทบขาดใจ โซ่เหล็กเย็นเยียบเริ่มเลื้อยรัดรอบเอว ร่างเธอถูกดึงไปข้างหน้าอย่างช้าๆราวกับแรงนั้นไม่รีบร้อนแต่แน่วแน่ว่าจะพาเธอไปให้ได้ ในความมืด สองดวงตาสีหม่นค่อยๆปรากฏตรงหน้า ลอยอยู่โดยไร้ร่างให้เห็น ดวงตานั้นลุกวาบด้วยแสงเย็นเยียบ เหมือนเปลวไฟสีเทาที่เผาไหม้โดยไม่ให้ความอบอุ่นแม้แต่น้อย หญิงสาวจ้องกลับเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่หัวใจจะบีบรัดจนต้องเบือนหน้าหนี เสียงโซ่กระตุกอีกครั้ง แรงดึงทำให้ร่างเธอเสียการทรงตัว ปลายเท้าลากไปบนพื้นอย่างช่วยไม่ได้ ร่างซีดเผือดโผล่ขึ้นจากเงามืดเบื้องหลังดวงตา เผยให้เห็นรอยแผลลึกกลางอก เลือดสีคล้ำไหลซึมไม่หยุด แต่หยดเหล่านั้นกลับหายไปในอากาศทันทีที่ร่วงลง ชายร่างสูงก้าวมาประกบด้านข้าง ดวงตาเขาส่องประกายเหมือนผู้ล่าที่กำลังจะปิดฉากเหยื่อ ความมืดรอเธออยู่ น้ำเสียงของเขาทั้งเรียบและหนัก เหมือนคำตัดสินสุดท้าย ทันใดนั้น พื้นใต้เท้าเธอก็เย็นจัดราวกับน้ำแข็ง และเริ่มโยบลงทีละน้อย เหมือนมีบางสิ่งใต้พื้นกำลังดึงเธอลงไป หญิงสาวพยายามยกเท้าหนี แต่พื้นเย็นเหนียวราวกับโคลนหนืด ดูดรั้งข้อเท้าไว้แน่น ความเย็นแผ่ซ่านขึ้นตามขา เหมือนน้ำแข็งคืบคลานเข้าสู่กระดูก เธอก้มมอง เห็นเงาดำรูปร่างบิดเบี้ยวเคลื่อนไหวอยู่ใต้พื้น หลายมือโผล่ขึ้นมาจับข้อเท้าและน่อง เล็บยาวแหลมจิกทะลุผิวจนเลือดซึม เสียงกระซิบจากเงาเหล่านั้นดังประสานกัน ทั้งแผ่วและเร่งเร้า มาด้วยกัน มาด้วยกัน หัวใจเต้นถี่จนหายใจแทบไม่ทัน เธอสะบัดขาอย่างสิ้นหวัง แต่ยิ่งดิ้นแรงดึงก็ยิ่งแน่นราวกับโกรธ ชายร่างสูงยืนมอง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า เหมือนกำลังเพลิดเพลินกับภาพตรงหน้า ร่างซีดเผือดค่อยๆโน้มตัวลง มือเย็นเฉียบจับใบหน้าเธอไว้ บังคับให้มองลึกเข้าไปในดวงตาขุ่นมัวของมัน ในดวงตาขุ่นมัวนั้น หญิงสาวเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง แต่ไม่ใช่ร่างในปัจจุบัน เป็นเธอในคืนฝนตก มือสั่นกัดฟันเร่งเครื่องยนต์ ขณะที่ร่างหนึ่งล้มอยู่กลางถนน เสียงฝนสาดกระแทกกระจกหน้ารถดังชัด ผสมกับเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ และเสียงโซ่ครืดคราดจากที่ไหนสักแห่งในความมืด น้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว เธอพยายามละสายตาจากภาพนั้น แต่แรงบีบจากมือเย็นเฉียบบังคับไว้ ชายร่างสูงย่อตัวลงข้างเธอ เอ่ยช้าๆชัดทุกคำ ตอนนั้นเธอมีโอกาสแต่เธอเลือกจะไม่ช่วย เงาดำใต้พื้นเริ่มดึงแรงขึ้น โคลนเย็นเหนียวคืบมาถึงหัวเข่า ความหนาวแผ่ลามจนลมหายใจกลายเป็นไอ เสียงกระซิบรอบตัวดังขึ้นพร้อมกัน หลายร้อยเสียงซ้อนทับ ราวกับทุกวิญญาณในเงามืดกำลังเรียกเธอลงไป หญิงสาวพยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ มีเพียงลมหายใจหอบสั้นๆที่หลุดออกมา โคลนเย็นคืบสูงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มันโอบรัดต้นขาของเธอ เหมือนกำลังจะกลืนร่างทั้งหมด มือจากเงามืดเพิ่มจำนวน เล็บแหลมจิกลึกขึ้น ราวกับพยายามดึงวิญญาณออกมาจากร่าง ชายร่างสูงยังคงจ้องมอง รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นจนแทบไม่เหลือความเป็นมนุษย์ ร่างซีดเผือดโน้มตัวใกล้มากขึ้น ลมหายใจเน่าเปื่อยเป่ารดแก้มเธอ และเสียงกระซิบแหบพร่าก็ลอดออกมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีทางที่เธอจะขับหนี ทันใดนั้น พื้นใต้ตัวเธอก็ยุบหวบ แรงดึงรุนแรงกระชากเธอลงไปในความมืดด้านล่าง ร่างของเธอร่วงตกลงไป ความเย็นจัดพุ่งกระแทกทั่วร่าง เหมือนจมดิ่งสู่ทะเลน้ำแข็งที่ไร้ก้น เสียงรอบข้างหายไปในพริบตา เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงในหู และเสียงโซ่ที่ยังคลืดคลาดอยู่ใกล้ๆ เธอพยายามเอื้อมมือคว้าบางสิ่ง แต่กลับสัมผัสได้เพียงแขนผอมแห้งของเงามืด ที่ดึงเธอลงไปลึกกว่าเดิม ดวงตาหลายคู่ลอยอยู่รอบตัว สว่างวาบขึ้นทีละคู่ในความมืด หมุนวนไปรอบๆราวกับกำลังมองเหยื่อที่ดิ้นรน น้ำเย็นหนืดเริ่มไหลเข้าปากและจมูก แสบคอจนหายใจแทบไม่ออก กลิ่นคาวและกลิ่นดินเปียกเก่าหลายปีตีขึ้นมาจนแทบอาเจียน ท่ามกลางความมืดนั้น เธอเห็นเงาหนึ่งกำลังรออยู่เบื้องล่าง สูงใหญ่ร่างบิดเบี้ยว และถือโซ่เส้นเดิมที่รัดข้อมือเธอแน่น โซ่ในมือเงานั้นสั่นไหว ส่งแรงสะท้อนขึ้นมาตามแขนของเธอ เหมือนบอกว่าการหนีไม่มีทางเกิดขึ้น ดวงตาสีหม่นสองดวงค่อยๆ ลุกวาบ แสงจากมันส่องให้เห็นว่าพื้นรอบตัว เต็มไปด้วยร่างคนจมครึ่งหนึ่งในโคลน ดวงตาว่างเปล่าแต่ยังคงขยับปากพึมพำ เสียงพึมพำนั้นเป็นคำเดียวกัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน หญิงสาวพยายามสะบัดโซ่ แต่ยิ่งขยับมันก็ยิ่งรัดแน่น โลหะเย็นเฉียบฝังลึกลงในผิว จนเลือดซึมออกมาช้าๆ เงาสูงใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ ทุกก้าวทำให้โคลนรอบตัวปั่นป่วน มือมันใหญ่เท่าศีรษะเธอ และเหี่ยวย่นเหมือนหนังสัตว์ตายที่แห้งกรัง มันยื่นมือมาจับโซ่ ดึงเธอเข้าหาอย่างง่ายดาย ดวงตาสีหม่นคู่นั้นยังคงไม่กระพริบ ราวกับจะกลืนเอาจิตวิญญาณเธอไปทั้งดวง หญิงสาวรู้สึกถึงแรงดึงที่ไม่อาจต้านทาน ร่างกายเธอถูกลากเข้าไปในความมืดลึก กลิ่นเหม็นเน่าและความเย็นจัดครอบคลุมทุกอนู เสียงรอบตัวเริ่มเบาลงเรื่อยๆ เหมือนโลกกำลังถูกกลืนกินด้วยความเงียบงัน ดวงตาของเงานั้นจับจ้องเธอแน่น เหมือนต้องการกลืนกินทุกความหวังที่เหลืออยู่ แต่ในใจลึกๆหญิงสาวยังมีประกายเล็กๆของความกล้า เปลวไฟเล็กๆที่ไม่ยอมดับสูญ เธอสูดลมหายใจลึก พยายามรวบรวมพลัง แม้ร่างกายจะอ่อนล้าและถูกพันธนาการ เสียงกระซิบและโซ่คืบคลานเข้ามาใกล้ แต่เธอยังคงยืนหยัด รอเวลาที่จะพลิกสถานการณ์นี้ให้กลับมาเป็นของเธอเอง ประกายไฟเล็กๆในใจเธอเริ่มลุกโชนขึ้น แรงดึงของโซ่เริ่มคลายลงเล็กน้อย ความหวังค่อยๆแทรกซึมผ่านความมืดมิด เสียงลมหายใจหนักหน่วงของเงานั้นเริ่มเปลี่ยนไป จากความมั่นใจกลายเป็นความตื่นตระหนกเล็กน้อย หญิงสาวใช้แรงทั้งหมดที่มี ดึงมือที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่เหล็ก แรงต้านรุนแรงกลับมา เหมือนโซ่กำลังจะขาด เสียงโซ่ครืดคราดดังลั่นในความมืด และแสงไฟแวววาวสาดส่องขึ้นมาอย่างฉับพลัน ร่างของหญิงสาวหลุดพ้นจากแรงดึง ลุกขึ้นยืนได้อย่างรวดเร็ว ดวงตาของเงาสีหม่นกว้างขึ้นด้วยความตกใจ แต่หญิงสาวไม่ลังเล เธอก้าวเดินอย่างมั่นใจ พร้อมกับคำพูดที่ดังขึ้นในใจ ฉันไม่ใช่คนที่จะถูกจับจองง่ายๆร่างเงาสีหม่นถอยหลังอย่างช้าๆแต่ความมืดยังคงครอบคลุมรอบตัวมัน หญิงสาวก้าวออกจากโคลนเย็นชื้น เสียงโซ่คล้องกับพื้นดังสะท้อนทุกฝีเท้า แสงไฟกลับสว่างจ้าอีกครั้ง เผยให้เห็นใบหน้าของเธอเปื้อนเลือดและน้ำตา แต่ดวงตาเต็มไปด้วยประกายแห่งความกล้า ไม่ยอมแพ้ต่อความมืดใดๆชายร่างสูงยืนมองด้วยสีหน้าที่ไม่เข้าใจ แต่หญิงสาวไม่สนใจ เธอเดินตรงไปยังประตู เปิดออกอย่างแรง ลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกับเสียงนกร้องยามเช้า และครั้งนี้ เธอรู้สึกว่าได้กลับคืนสู่โลกแห่งความจริงอย่างแท้จริง เมื่อก้าวออกจากความมืดนั้น หญิงสาวรู้สึกถึงแสงแดดอบอุ่นสัมผัสผิว เสียงนกร้องและลมเบาๆทำให้หัวใจเธอสงบลงบ้าง แม้ร่างกายจะยังสั่นสะท้านจากประสบการณ์ แต่ความกล้าหาญในใจกลับเพิ่มพูนขึ้น เธอหันกลับไปมองด้านหลัง เห็นแค่เงามืดเลือนรางที่ค่อยๆจางหายไป และในใจลึกๆเธอรู้ว่าแม้ความมืดจะเคยเข้าครอบงำ แต่วันนี้เธอได้เลือกเส้นทางของตัวเอง หญิงสาวยิ้มบางๆ พร้อมกับเสียงในใจที่กระซิบว่า ภูมิใจที่ได้เป็นคนไทย แสงแดดสาดส่องลงมาอย่างอบอุ่น ลมพัดเอากลิ่นดอกไม้ป่าเข้ามาในอากาศ ทุกก้าวเดินของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ เสียงหัวใจเต้นรัวในอก ไม่ใช่เพราะกลัวอีกต่อไป แม้ว่าเรื่องราวในความมืดจะยังคงหลอกหลอน แต่เธอรู้ว่าตัวเองแข็งแกร่งพอที่จะเผชิญมันได้ และเสียงภาษาไทยที่เธอพูดออกมาอย่างมั่นใจ คือเสียงแห่งความภาคภูมิใจที่ไม่อาจถูกพรากไปไหน หญิงสาวก้าวเดินต่อไป พร้อมกับความหวังใหม่ในใจ และความเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะยืนหยัดเป็นคนไทยอย่างแท้จริง ในที่สุด หญิงสาวหยุดยืนอยู่กลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ท้องฟ้าสีครามทอดตัวอย่างไร้ที่สิ้นสุดเหนือหัว สายลมอ่อนๆพัดผ่านใบไม้และกลีบดอกไม้ เสียงนกร้องเรียกหากันอย่างสดชื่น เธอหลับตาลง สูดลมหายใจลึกๆ รู้สึกถึงพลังและความสงบที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเอง ทุกความเจ็บปวดและความกลัวที่ผ่านมา กลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น หญิงสาวเปิดตาขึ้นอีกครั้ง พร้อมรอยยิ้มที่สดใสและดวงตาเปล่งประกาย ในใจเธอเต็มไปด้วยความภูมิใจ ภูมิใจที่ได้เป็นคนไทย ภูมิใจที่ได้ผ่านพ้นทุกอุปสรรค และพร้อมจะก้าวเดินไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและมั่นคง เรื่องราวของเธอ จะยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคน เป็นเสียงสะท้อนแห่งความหวัง และพลังแห่งความภาคภูมิใจที่ไม่มีวันดับลง